ดีค่ะ มื้อนี้แซ่บก็ยังอยู่นำย่าตึงคือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้เพิ่น ย่าเขาก็มาแต่ตลาด เพิ่นว่าละก้อยเนื้องัวกับโละขาหมู โละเนื้อหมูจ้ะ อันนี้เป็นเนื้อส่วนขาของหมู สองขาเลย โละจ้ำน้ำจิ้มแซ่บๆ เนี่ยแซ่บกับปิ้งปลาทูก็แซ่บ อันนี้กับปิ้งปลาหมึกกินกับตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งเหิม มะฮุ่งเหลือง ปิ้งปลาทูหอมๆ นี่ย่าได้มะม่วง มะม่วงป่านำ จ้ะ ตำมะม่วงเอานำพอ จ้ะ ตำมะม่วงเอาเด้อวันนี้ เป็นตาแซ่บ นี่ ตัวกวน
ตัวกวน ตัวกวน
แซ่บขี้ดื้อก็พอ <laughs> ตำมะม่วงป่ากับก้อย อันนี้ย่าซื้อมา ปลาทู ปลาทูก่อน ปลาทูแซ่บ แซ่บกินข้าวกับปลาทู ปลาทูปิ้ง สุกแล้ว ย่ากำลังหั่นเอาเนื้อขาหมูไปลวก ลวกจ้ำจุ
ปานมะม่วงลวกมันบ่ยาก แม่เอามะม่วงลวกเอาข้าวเดียวทอดเดียว ไม่ยากนะ
ปอกเปลือกมันบ่ได้แม่
ฝานแต่หัวมันเอาแช่น้ำ ยำเลย ฝานเปียกก็เบิดเปียก
แม่คือซื้อมาหลายแล้วแม่ ยังมันเหี่ยวบ่
เขาเอามาให้ส่ำนั้น เขาเอาให้
โอ้ ให้หลายแท้
เขาตั้งมาให้
ให้หลายค่ะ ต้นมันเนี่ยเนาะ
แบ่งเมียกินนำ
แล้วเก็บมาตำ
แบ่งเมียไว้ก็ใส่ตู้เย็นตำ ใส่ตู้เย็น มันหยังก็ต้องขันลูก มันจะเดี๋ยวเบิ่ง
บ่มีหยังเลยเหรอแม่
เอาได้กินเป็นแท่งอยู่หลังตู้เย็นมันเนี่ย
มันหิวข้าวด้วยนั่นนะ
บอกพ่อใหญ่คมก็จะบ่ได้เลี้ยงมันเลย
ขนมต้ม เป็นแท่งโอ้ลูกที่ปั้นให้ปั้น
อืม มันเอาเป็นแท่งหนังเออสามสี่แท่งมันกินบ่กินกินไว้มันกินไปแล้วไป
ไม่กินไม่กินแม่จังซี่
มันกินอยู่เด้อล่ะ
จ้ะ
แซ่บก็มันยังกินกกๆ ตอนนี้มันลวก กินบ่
กินแค่เลี้ยงคือแซ่บอยู่แล้ว
มันจะกินเองมันดอกไว้โลด มามันเป็นจังซั่นล่ะ
ลองชิมซื่อ
นอนเฝ้าโดนตัวมันก็กิน หาไก่อีโกโก้นี่เนาะเป็นไก่ เขาหาไก่
เล่นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปนอนโรงพยาบาลได้จะคืนแล้วแม่เนี่ยค่ะ
มันก็เลยนอนเขาก็ไปมื้อเช้า ไปโรงพยาบาลเพิ่นก็ไปฉีดยาซื่อๆเพิ่นกินลาบกระต่าย
เอ้า
เพิ่นกินลาบกระต่ายมันผิดท้องเพิ่น เพิ่นเซาแล้วเด้ล่ะ
กินบ่
เพิ่นเซาแล้วเด้ มันก็สิมันผิดมันเพิ่นนอนบ่ได้มันเจ็บท้อง ของดิบเนาะ คันท้องบ่ดีมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ หาอีปกปกของลูกไปเด้อ
เดี๋ยวหาบ่พอ
คือแม่นหาไก่อีโอก โอ้ย ซื้อขาหมูว่าสิมาลวก เดี๋ยวเบิ่งแต่หน้าแม่ อยากให้แม่ไปเฮ็ดให้ แฟนคลับเพิ่นมาอยู่ผู้ชาย
บ่ได้ถามเลยน่าสิผู้หญิงล่ะที่เพิ่นเอาของมาให้ล่ะ น่าสิเป็นผู้หญิง เลยจ้ะหมกม่วงป่า หมกม่วงป่า
เอาไปเด็กต้นให้น้ำสักตอนด้วย
ตำธรรมดาเลยไม่ได้ใส่อย่างเพิ่มเลยเนาะ
เอาน้ำปลาแดกนี่ก็มันมีอุปลาแดกตอนนึงเอามาใส่สักตอนนึง
โอเค
น้อง ไฟคือบ่มาขังคน
มันสิลวกมันห้อง
โอ้ ฟังน้องน้องก็บ่
บ่มันมากวน หม้อน้ำดำน้องยังหายว่าไปกินหม้อน้ำดำแฟนคลับยังบอกให้มัน
อืม
หม้ออิหยังน้ำดำเหรอวะ
หมอต้มน้ำหมา
หมออาหาร อาหารหมา
ไอ้ตอบ
น้ำหมา
กินกันนะ หอมเลย
มันหน้า มัน
ครับ
หมาจะไปกินได้
อืม
มันจะส่ง
มันหอมเลยหอมไปแซ่บ
กูได้เบิ่งกับน้ำลายเฮียน้ำมัน
อืม
ส่งค่ะ แต่ก็สิอยากนำตัว ลองจำเกียร์ยำพวกๆแน่
เนาะ เฮ็ดเจียวผงเนาะ
น้องบ่ว่าดอก น้องมันกินได้ทุกสถานที่เด้มัน
ไหนบาซิมนะออกมา จะได้เด้อส่ง
กินเด้อ จะเอากันแห้งๆ ต้องงาไปเรียนขึ้นนะ
เอาบ่ไปซั่นบ่
มาหาปู มาหาปู ว่าเราบุญไปนั่น ที่กูกระจายมันตกใจ คือหมาบักปันก็ตกใจ
หมาหอนเปิดห้อง ผู้ใดอีกนะอยู่โรงพยาบาลสามหมอ เพิ่นกินมาสิบ่เคยมีด้วยจ้ะ
ตรงนี้อันนี้แหละ โตไปกับแม่เนี่ย มันบอกก็มองกันไป ถามกัน เพิ่นอยู่สามหมอแต่มื้อเช้า
คือได้ไปกินเพิ่นส่งไปบ่
ผู้ใดเพิ่นว่าเขามองเห็นนำบ่ดี บ่มีหมอ บ่ได้สนใจ
ไม่กลับไปที่เก่าไปกัน
คือบ่ทันออกมาแต่มื้อเช้า หาหมอ มาหยังบ่เซาเจ็บ ออกมาก็มาเบิ่งกัน
เป็นกระเพาะนี่บ่แม่ จั่งใด
เป็นกระเพาะ
กินลาบกระต่ายติ
มันเซาแล้วเด้ มันว่ามันเซาแล้ว มันเป็นประสาทลงกระเพาะ หมอว่า
เครียดลงกระเพาะ
เครียด
เครียดหลาย
ความเครียดเครียดว่า จกเสียบกินข้าว
กรดไหลย้อนแล้ว
เออ กินข้าวก็บ่ได้ หาหมอมาได้ว่า ลงกระเพาะ เพาะบ่ทำงาน ไปหาหมอฉีดยา ฉีดเจ็ดเข็มออกไปว่าหมอ
โอ้
ฉีดยาเจ็ดเข็มบ่อยู่ว่าซั่น บ่เซาเจ็บ
แม่ฉีดยาแก้ปวดให้ซื่อๆ บ่
แม่น มันเข้าแกนแล้วบ่
เข้าอยู่แม่
ทานแล้ว ทานหลายเติบเพื่อพอสิว่าบ่อิ่ม
จ้ะ หอมเป็นตาแซ่บอยู่แม่
มันคนกินหน่อย นี่นะ ซุปบักแขกใส่เขียดอีหม้อ
เราได้ซุป
ไปขาย แต่เราคือพ่อคือแต่ก้อยที่
ไปไว้เด้อ ม่วง
อันนี้
เอาใส่กันแล้วบ่
เอาออกมาแล้วพ่อ เก็บเร็วๆ มา 10 หน่วย นี่ยกำลังก้อยเนื้อ เนื้องัวแดงๆ
ก้อย ก้อยงัว
อันนี้หมู
ก้อยงัวอีสาน
หมูเพิ่นสิลวกเอาเฮ็ดน้ำจิ้มจิ้มแซ่บๆ
หมูต้องเฮ็ดมาลวก
ฮะ
ซอยบางๆลวก กับแจ่ว มักแจ่วส้มหรือมักแจ่วขม มีสองอย่าง
ส้มๆมาแม่แจ่วส้มอะไร ก้อยขมแล้ว หลายอยู่เลยเนาะกินมาแล้วนี่ก็ได้มันสุก ปานไปน้ำลายไหลไป <laughs> หอม งอปลา
โอ้ กิน
ใส่เลย
จำไม่ได้ นี่แฟนคลับส่งมาให้เลยนี่เด้อ
มีเขา
<laughs> บ่เห็นเมียมาหือเนาะ รายการนั้น
ที่ทางซอยเหรอแม่ อีหยาซอยเร็วกว่าเก่า
อืม
แม่ใบกระเทียมเลยแล้วก็ ใส่ใบมันใส่หัวมันบ่
ปาดจะบาดไม่พอ
จ้ะ
หลัง พ่อมันไปเลย
ไม่ใส่หลาย บ่ได้ ตำบักม่วงป่าใส่ใบกระเทียมนำ
อืมเนี่ย
อยู่บ่ถึงครก เอาขึ้นไปดอก
คือเราไม่เห็นเลยนะ
นี่เด้อตำบักม่วงป่า หอมแท้เด้อ เนื้อก้อย ผักกินกับลาบนี่
อืม
ต้นมันดีมันกินเพาะมัน ตัวเนี้ย
เอาเพราะเขาใส่ไหน
เสีย หอมใส่บ่ล่ะตัวหัว
กระโดดโทษ
เอาลูกใส่เข้าไปเลย แซ่บแซ่บบ่สน ก็เขาที่ไงจังน้อย
ได้ก้อยเสร็จแล้ว ปั้นโทษเด้อ อยู่ไทยหมอหมอรับเนี่ย ก้อย เนื้อแดง
ก้อยเดียว แซ่บเข้าไปเนาะ
ๆอีหยาแสบแล้ว <laughs> แม่แสบจะกินลวกเนื้อ เนื้อหมู ข้าวปั้นก็มานอนเฝ้าอีหยา พี่ลวกเนื้อขาหมูแต่แซ่บ นี่ข้าวปั้น ข้าวปั้นมานั่งเฝ้า เฝ้าอีหยาข้าวปั้นย่านอย่างเนาะปั้นนี่หึ นี่กับข้าวเฮาแล้วล่ะจ้ะ อันนี้มีก้อย ก้อยงัว อันนี้ลวกขาหมูหอม จ้ำจุ อันนี้ตำบักหุ่งเฮา น้ำจิ้มสองสูตรเด้อมื้อนี้ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนื้องัว <laughs> อันนี้น้ำจิ้มขาหมูลวกเนื้อ ผักเฮาก็มี
ติบข้าวมา ติบข้าวมา คืออยู่นอก
อีปูหิวข้าวแล้ว อู้มีฮอดไข่ข้าว เนี่ยกินแซ่บ ปิ้งปลาหมึกกับปิ้งปลาทู คน
เอาเองเลยไวๆ มันสูอยู่
พ่อแสบมาแล้ว มาเร็วเร็วเร็วทิพย์เอ้ย ปันนอน
มามามาเร็ว
คุณ
ไก่
มากินข้าวนำกันจ้ะ